สวัสดีค่ะ พบกับแม่บ้านฟินแลนด์แดนฟินฟินแฟนเพจอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาบอกข่าวกับทุกคนว่าดิฉันฝึกงานเสร็จแล้ว <laughs> ดีใจมากๆเลยค่ะ ในระยะเวลา 2 เดือนที่ฝึกงานกับเด็กนะคะ ป้ายว่ากตินะคะก็คือเป็นเหมือนเนสเซอรี่นะคะที่เขาเริ่มฝึกให้เด็กเรียนรู้เนาะวันนี้นะคะเอานี่มาให้ดู ทำเค้กนะคะ จะไปให้เด็กๆกินนะคะ แล้วก็ไปกินด้วยกันนะคะ ดูนะคะ ขนาดใหญ่มากทุกคน แต่ว่าเปิดให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าเขาทำขนาดมาพอดีกับฝาเลยนะทุกคน ถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยสงสัยต้องเละปั๊บแน่เลยนะคะ เป็นเค้กสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน หวังว่าเด็กๆคงจะชอบกันนะ ดีใจมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกแอบแบบ เหงาๆนิดนึงนะ เพราะว่าเล่นกับเด็กก็สนุกนะคะที่นี่ แล้วก็ได้เรียนรู้ การ สอนหรือว่าวัฒนธรรมของเด็กที่ฟินแลนด์นะคะ ว่าเขาสอนเด็กๆแบบไหนเขาถึงมีการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเนาะ ก็ดีเลย เพราะว่าจะได้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ซึ่งค่อนข้างจะดีมากนะคะ แต่ก็ข้อมูลอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างจะเป็นความลับนะคะ ที่ไม่เคยถ่ายรูปหรือว่า ทำวิดีโอเกี่ยวกับเด็กเลยก็เพราะว่าค่อนข้างจะเป็น เกี่ยวกับกฎหมายที่นี่นะทุกคนเขาค่อนข้างให้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ แล้วก็ เราต้องเก็บความลับของลูกค้าด้วยนะคะ แต่วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วอุ้ยแต่ก็ดีใจนะคะ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเสร็จฝึกงานนะคะ ก็จะมาทำวิดีโอลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ห่างหายไปไหน ช่วงที่ห่างหายไปก็เพราะว่า ฝึกงานหนักมากเลยนะคะ ทุกคนวันละ7ชั่วโมง แล้วก็ใช้เวลา2เดือน แล้วแถมเราจะต้องสอบปฏิบัติด้วย ซึ่งก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่บ้านฟินแลนด์แดนฟินฟินแฟนเพจด้วยนะทุกคน วันนี้ขอตัวไปกินเค้กกับเด็กแล้วนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ